ร่วมกับช้างกันได้ครับผมนะหรือจะเดินนะครับร่วมกับขบวนพาเหรดช้างกันได้นะครับเราก็จะเดินเข้าไปโซนด้านในโครงการโลกของช้างนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มาพบกับเราช่องพังน้องขวัญ
ด้านหลังนะครับตรง
Family นะคะเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
พระพิฆเนศเพราะว่าเป็นแลนด์มาร์คของโครงการเอฟเวิลด์ นะครับเป็นศูนย์กลางของ
นี่ก็บริเวณศูนย์คดนะคะ
การเอฟเวิลด์นะครับก็
ช่วง
อ้อมกลับมาอยู่โซนด้านหน้านะครับทีละ
สงกรานต์ไทยเรานะคะ
เชือกครับ
วันนี้ก็มีช้างนะคะช้างในศูนย์คดนะคะ
ก็จะให้ช้างแสดงความสามารถในการเต้นการโชว์ให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ
เต้นการโชว์แห่สงกรานต์นะคะในบริเวณศูนย์คดเรานะคะ
ผมแจ้งเพื่อทราบกันท่านสามารถนะครับเข้าไปอยู่โซนด้านตรงกลางนะครับโซนด้านในอีกได้นะครับผม
เป็น ศูนย์คดเป็นแม่ของน้องขวัญนะคะที่ทำงานอยู่ในจุดนี้นะคะ
เรียนเชิญ นะครับสำหรับขบวนพาเหรดช้างนะครับ
นี่นะคะ
พร้อมนะครับช่วงนี้ครับจัดขบวนกันได้เลยครับผมครับขบวนหน้าพร้อมแล้วเคลื่อนได้ครับผมและขบวนหลังตามไปได้ครับ
ตัวนี้เป็นทันใจนะคะนี่ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ แห่ก็เริ่มแล้วนะคะช้างก็เริ่มแล้วนะคะ จะเริ่มแห่นะคะแห่ในบริเวณศูนย์คดเรานี่แหละค่ะ เป็น
นะครับสุภาษานะครับโครงการโลกของช้าง Elephant World นะครับขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่โครงการ
สงกรานต์นะคะแห่วัน สงกรานต์ไทยเรานะคะปีใหม่ไทยเรานะคะ
Elephant World สุรินทร์ไทยแลนด์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีครับ
นี่นะคะ เริ่มแล้วนะคะแต่ละเชือกก็เริ่มเดินแล้วนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับที่รอต้อนรับทุกท่านในช่วงหยุดยาวนะครับเทศกาล
มีหลายๆเชือกอยู่นะคะ ด้านโน้นนะคะ
สงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยเรา
แม่พลอยก็ไม่ได้เดินนะคะแม่พลอยก็เป็นช้างแท็กซี่นะคะ
นะครับเป็นกิจกรรมเสริม
ก็อยู่จุดหนึ่งนะคะ
เพิ่มเติมให้ทุกท่านได้มีส่วนในการถ่ายรูปถ่ายภาพคู่ช้าง
จุดช้างจุดแท็กซี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังแห่เข้าไป
ในช่วงที่ท่านรอดูรอชมการแสดงช้างรอบต่อไป
จุดบริเวณพระพิฆเนศนะคะ
นะครับท่านสามารถบันทึกภาพสวยๆงามๆนะครับในการแต่งตัวสวยๆงามๆจากน้องช้างกันได้นะครับผม
เดินมาแล้วนะคะ แต่ละเชือกก็ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
นะครับ ขึ้นไปด้านหน้านะครับจัดขบวนขึ้นไปด้านหน้าครับ ต่อแถวต่อคิวกันเข้าไปครับผม
ตัวจักรโยกนี่ก
ขบวนหน้าเคลื่อน็ไปเรื่อยๆครับ
ทองคำนะคะ นี่ทองคำนะคะ
รถนะครับรถก็เคลื่อนตามครับ เข้ามาครับฟังครับผม
แต่ละเชือกก็แห่กันตามมาเลยนะคะ
ครับ
แต่ชุดทั้งนั้นเลยนะคะ
ไปเลยครับผมเข้าไปเลยฮะเข้ามุมเข้าไปเลยครับช้างครับทุกเชือกครับ
นี่นะคะทองคำทองแท่งนะคะ
จะเข้าขบวนพาเหรดช้างนะครับเชิญเลยครับ
นี่ทองคำนี่ทองแท่งนะคะ เจไปอีกจุดหนึ่งนะคะจุดที่แม่พลอยทำงานอยู่นะคะ
นี่ภาพสวยงามมากครับผม ไว้ตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ถ่ายรูปนะครับถ่ายภาพเก็บไว้ด้วยนะครับ
จุดแท็กซี่นะคะ
ยินดีต้อนรับครับทุกท่านนะครับ เข้าสู่โครงการโลกของช้าง
ยิบเดินก่อนนะคะเดี๋ยวไปดู แม่พลอยเรานะคะ ก็ทำงานอยู่อีกจุดหนึ่งนะคะ
เข้าสู่โครงการ Elephant World Welcome to Thailand World
แม่พลอยเราก็ทำงานอยู่จุดอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็กำลังเดินไปนะคะ ตรงพระพิฆเนศนะคะ
นะครับช่วงนี้ก็นะครับปีนี้เราการเล่นน้ำ
ตั้งแต่วันที่ 13 นะคะ13ถึง15 นะคะ
เป็นการสาดน้ำนะกับ
วันนี้ก็จะเป็น
น้องช้าง
วันสุดท้ายที่แห่บริเวณศูนย์คดนะคะ
บุญเรื่องกิจกรรมไทยนะครับเราก็ทำการพัฒนาจากภาครัฐนะครับในการเล่นน้ำสาดน้ำกัน
นี่นะคะ จุดพระพิฆเนศจุดนี้นะคะ แต่ละเชือกก็เดินมาแล้วนะคะ
แต่ก็มีขบวนนะครับพาเหรดช้างนะครับ นะครับได้แต่งตัวสวยงามหลากหลาย
ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
สีสันให้ท่านได้นะครับถ่ายรูปถ่ายภาพคู่
นี่นะคะ
นะครับนี่ก็ช่วงบรรยากาศนะครับหลังจากการแสดงช้าง
อันนี้เป็นโมเมนะ ชุดสวยของโมเมนะคะ
นะครับรอบแรกเสร็จนะครับเรามีแค่3 วันเท่านั้นนะครับ มีแค่3 วันนะครับ
ก็ มีการแห่อยู่3 วันนะคะ นู่นแม่พลอยเรานะคะแม่พลอยเราเขาแห่มาแม่พลอยเราทัวแขกอยู่จุดนั้นนะคะ
แล้วก็มีขบวนเสริม
นี่นะคะแม่พลอยเราด้านโน้นนะคะ
นักเที่ยวก็จะไปชมการแสดงช้างนะครับ
นะคะแม่พลอยนะคะ
รอบเสริมครับผม
ด้านนู้นนะคะแม่พลอยนะคะแม่พลอยก็ทัวแขกอยู่ด้านโน้นนะคะ
12:30 น. นะครับเสริมแล้วก็ รอบสุดท้ายนะครับ
นี่นะคะแต่ละ
14:30 น.ครับรอบเสริมนะครับ 12:30 น.นะครับก็แจ้งให้ได้
จุดก็แห่ล้อมพระพิฆเนศนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้นะคะเป็น
รับทราบกันครับผม
วันที่ 15 นะคะ
เราอยู่โซนนี้กันก่อนนะครับอีกครู่หนึ่งก็จะให้น้องช้างได้โชว์ความสามารถให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับอยู่ด้านหน้าโซนนี้
12 13 14 15 นะคะเป็นวันแห่
นะครับอยู่ด้านหน้าโซนตรงนี้นะครับอยู่ด้านหน้า
ปีใหม่ช้าง ปีใหม่สง ปีใหม่ไทยเรานะคะ
พิพิธภัณฑ์นะครับตัวนี้ว่าพิพิธภัณฑ์นะครับ
สงกรานต์บ้านเรานะคะ นี่นะคะ
ก็จะมีการจัดนิทรรศการต่างๆเกี่ยวกับ ชุมชนชาวช้างเกี่ยวกับวิวัฒนาการของช้าง
คือนี่นาทีละดี
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับท่านสามารถนะครับเข้าไปดูเข้าไปชมกันได้นะครับส่วนด้านในก็จะเป็นทั้ง
แม่คือแม่คือนี่นาทีละ สีกำลังสี
สี่ห้องด้วยกันจ้า
นี่นะ นี่นะคะก็แห่มาเรื่อยๆเลยนะคะวันนี้ก็แขกไม่ค่อยเยอะนะคะ เหมือนเมื่อวานก็แขกเยอะอยู่นะคะชุดที่เหมือนน้องแนนใส่วันนั้นนะ
ที่นู่น ช้างนะครับขบวนพาเหรดต้นนะครับ
คือมาอยู่จุดนี้ร้อนมากเลย
ครับผม วนกันไปแล้วน้ำ เล่นน้ำสักครู่หนึ่งนะครับแต่ช้างเขาเล่นกันเองครับผมนะครับเขาไม่ได้ไป ที่ด้วยนะครับ อาจจะไม่สะดวก
อันนี้เป็นช้างเล่นน้ำนะคะแล้วก็ช้างแสดงนะคะที่ออกมาเห็นในจุดนี้นะคะนี่นะคะ บางเชือกก็เป็นช้างแท็กซี่เหมือนกันนะคะแต่ไม่มาแท็กซี่นะคะ คือ เขาก็มาร่วมแห่นะคะก็เลยไม่ได้ใส่แยงนะคะบางเชือกนะคะ
นะครับวันนี้ก็ถือว่าพอสมควรเลยนะครับ
นี่ก็เป็นพลายคำเอกนะคะวันนี้พลายคำเอกออกงานนะคะนี่นะคะ ก็เดินล้อมพระพิฆเนศนะคะ นี่ก็เป็นการดานะคะ ก็เล่นน้ำใหญ่เลยนะคะแต่ละเชือกก็เล่นน้ำจุดโน้นนะคะ
นี่ช้างแฝดนะครับน้อง
จุดด้านนี้ก็เป็นจุดช้างแท็กซี่นะคะอยู่ด้านโน้นนะคะ
โอ้ นะครับ
นี่นะคะ
ความสามารถ
จุดแท็กซี่อยู่ด้านโน้นนะคะแม่พลอยก็ถ้า
น้อง
ทำงานก็จะอยู่จุดนั้นนะคะจุดแท็กซี่ของแม่พลอยนะคะ
หลายช่วงน้อง เดี๋ยวถ้าคนไหนที่ผมจะบอกแจ้งให้ทราบนะครับตอนนี้น้องเขา เล่นน้ำ
อันนี้ก็เป็นที่พิพิธภัณฑ์โรงช้างสำคัญนะคะ
ช่วงนี้รอกิจกรรมการโชว์สามารถไปถ่ายรูป
และจุดนี้นะคะ นี่นะคะไปดูช้างเล่นน้ำต่อเลยนะคะ
ผมพร้อมหรือยังซาวของเรา โอเคนะครับจัดต่อเลยก็แล้วกันครับผมเดี๋ยวมาโชว์ความแสนรู้ของช้างกันก่อนก็แล้วกันนะมาดูการเต้นรำของช้างครับผม
อันนี้ก็มาดูช้างโชว์กันนะคะนี่นะคะ มีการเต้นด้วยนะคะแต่ละเชือกนะคะ แขกเยอะแขกไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้แต่ก็ดูสิคะท่านผู้ชมเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ
คุณพี่ด้านในนะโอเคด้านใน
แต่ละเชือกก็โชว์เต็มที่เลยนะคะ
เจ้าแห่งสิให้แดงจังได้ที่อายส่วนไปหาน้องไม่ก็พอได้ใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่รอแต่หาไกลขันเจ้าบ่มีทางไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่
ดูสิคะโอ้บอพลอยเราจุด ดูบอพลอยสิคะ อันนี้ปูทองคำนะคะยืนจุดนี้นะคะ
เด้อคำแพง อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงชาเพื่อละไปลันนา
ดูสง่าขนาดไม่รู้จักเต้นนะ ยังโชว์ฝีมือเหมือนกันนะคะแต่ละเชือกนะคะ
เสียมดอยไว้คนไว้แจ้งบางนอนแน่มัน
โอ้ยไฟเริ่มก็เอาแห้งค่ะแก
เดี๋ยวจะได้ดูเต็มๆในช่วงเวลาแสดงนะฮะ
นี่นะคะแต่ละเชือกก็ โชว์อย่างสุดเหวี่ยงเลยนะคะ เต็มที่เลยนะคะ
ย้อนว่าหาเจ้าให้สิให้แสดงจังได้ที่อายส่วนไปหาน้องไม่กับพอดีใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่รอแต่หาไกลคันเจ้าบ่มีทางไปไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพง งัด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 
ต่ออีกครับผมนะครับบทเพลงต่อไป